ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 610 อนัตตธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริง ที่เป็นอนัตตา ชมรมบ้านธรรมะ มสภ.ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ด้วยอรรถว่าดังนี้ โดยข้อความจากพระอภิธรรมปิฎก วิภังคะเล่มที่2ภาคที่1หน้าที่172ชื่อว่าเป็นอนัตตาเพราะเหตุสี่เหล่านั้นคือ โดยความเป็นของศูนย์หนึ่ง โดยความไม่มีเจ้าของหนึ่ง โดยเป็นสิ่งที่ควรทำตามชอบใจไม่ได้หนึ่ง โดยปฏิเสธต่ออัตตาหนึ่ง พระธรรมทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้เข้าใจสิ่งที่มีจริง เป็นการเข้าใจถึงสิ่งที่มีจริงตามความเป็นจริง ที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นธรรมะ เป็นไปเพื่อละการยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เป็นสัตว์บุคคล จึงควรเข้าใจคำแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อให้เกิดความเข้าใจสิ่งที่มีจริงให้ละเอียดยิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น เพื่อความเข้าใจและความเป็นจริงของธรรมะยิ่งขึ้น ค่อยๆขัดเกลาความไม่รู้ไปทีละเล็กทีละน้อย ภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ ชมรมบ้านธรรมะมสภ.ขอเสนอคำว่า อนัตตธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริง ที่เป็นอนัตตา มาจากคำว่าอนัตตตา แปลว่าไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคล ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร กับคำว่าธรรมะ แปลว่าสิ่งที่มีจริง รวมกันเป็นอนัตตธัมมะ แปลรวมได้ว่าสิ่งที่มีจริงที่เป็นอนัตตา หรืออนัตตธรรม แสดงถึงความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริงๆทั้งหมดซึ่งเป็นสภาพที่ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เป็นสภาพธรรมะที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร และเป็นสภาพธรรมที่ปฏิเสธต่อความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลอย่างสิ้นเชิง ข้อความในพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายขันธวาละวรรค อนัตตธรรมสูตร แสดงความเป็นจริงของสิ่งที่มีจริงที่เป็นอนัตตาดังนี้ ท่านพระลาทะนั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ได้ทูลถามคำนี้กับ พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าอนัตตธรรมะ อนัตตธรรมะดังนี้ อะไรหนอเป็นอนัตตธรรมะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าดูกละลาทะ รูปเป็นอนัตตธรรมะเวทนาเป็นอนัตตธรรมะสัญญาเป็นอนัตตธรรมะ สังขารเป็นอนัตตธรรมะวิญญาณเป็นอนัตตธรรมะ ข้อความในสัทธรรม มปกาสินีอัตถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรคแสดงความเป็นจริงไว้ว่า สิ่งที่มีจริงจริงที่เป็นอนัตตา หมายรวมเอาพระนิพพานด้วยดังนี้ คำว่าสัพเพธัมมา ธรรมะทั้งปวงท่านกล่าวรวมเอาพระนิพพานเข้าไว้ด้วยชื่อว่าอนัตตา เพราะอาจว่าไม่เป็นไปในอำนาจ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นหนึ่งไม่เป็นสอง หมายความว่าเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงให้เป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ สิ่งที่มีจริงที่พระองค์ทรงแสดงทรงตรัสรู้อย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง พระองค์ทรงแสดงธรรมะตามความเป็นจริงว่า ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาก็เป็นจริงอย่างนั้น ตามความเป็นจริงของสภาพธรรม เพราะความหมายของอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เป็นสภาพธรรมะที่ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตน สัตว์บุคคล เป็นสภาพธรรมะที่บังคับบัญชาไม่ได้และปฏิเสธต่ออัตตาตัวตนอย่างสิ้นเชิง ความจริงเป็นอย่างนี้ความเป็นอนัตตาครอบคลุมสิ่งที่มีจริงทั้งหมดคือจิตและเจตสิกและรูป ซึ่งจิตคือสภาพธรรมที่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้แจ้งอารมณ์ เจตสิกก็คือสภาพธรรมที่เกิดร่วมกับจิต และรูปก็คือสภาพธรรมที่ไม่รู้อะไร และนิพพานคือสภาพธัมมะที่ไม่เกิดไม่ดับ เป็นสภาพที่ปราศจากทุกข์ เพราะเป็นธัมมะแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มีจริงที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน หาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนในสภาพธรรมที่มีจริงไม่ได้เลย พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อปัญญาโดยตลอด เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ซึ่งมีแล้วแต่ไม่รู้ เป็นสภาพธัมมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน และสภาพธรรมแต่ละอย่างนั้นก็ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนสัตว์บุคคล ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนแทรกอยู่ในสภาพธรรมเหล่านั้นเลย ตามความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสามารถทำอะไรให้เกิดขึ้นได้เลย ทุกขณะเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นเวลาที่กล่าวถึงอนัตตา ก็คือสิ่งที่มีจริงๆแต่ละหนึ่ง ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเช่นความโกรธ เป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย ความติดข้องยินดีพอใจเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงตลอด 45 พรรษา เป็นคำสอนที่เป็นไปเพื่อปัญญาโดยตลอด เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงในขณะนี้ ที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยซึ่งมีแล้วแต่ไม่รู้ เป็นสภาพธรรมที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไปไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน และสภาพธรรมแต่ละอย่างนั้นก็ว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนสัตว์บุคคล ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนแทรกอยู่ในสภาพธรรมเหล่านั้นเลย ตามความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสามารถทำอะไรให้เกิดขึ้นได้เลยทุกขณะเป็นสิ่งที่มีจริงที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นเวลาที่กล่าวถึงอนัตตาก็คือสิ่งที่มีจริงๆแต่ละหนึ่ง ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ บุคคลตัวตนเช่นความโกรธเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย ความติดข้องยินดีพอใจเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย ศรัทธาความผ่องใสเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย ความละอายเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยความเข้าใจถูกเห็นถูกเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยความจำเป็นอย่างหนึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยรูปแต่ละรูปเป็นแต่ละหนึ่งเป็นต้นเป็นธัมมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนว่างเปล่าจากความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลอย่างสิ้นเชิง ซึ่งผู้ที่จะเข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริงได้ ต้องมีปัญญาที่จะมาจากการได้ฟังพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ปัญญาเป็นสภาพธรรมะฝ่ายดีที่เข้าใจถูกเห็นถูกตามความเป็นจริง ก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัยไม่ใช่ว่ามีตัวตนที่จะไปบังคับให้ปัญญาเกิดได้ ต้องอาศัยเหตุหลายอย่างหลายประการด้วยกัน กล่าวคือต้องมีศรัทธาที่จะฟังที่จะศึกษา เพราะเคยเห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงมาแล้ว จึงทำให้เป็นผู้ที่สนใจที่จะฟังที่จะศึกษาพระธรรม เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้อง ตามความเป็นจริง จึงฟังจึงศึกษา เมื่อได้ฟังได้ศึกษา ปัญญาย่อมจะเจริญขึ้นไปตามลำดับ ไม่มีตัวตนที่จะไปบังคับให้ปัญญาเกิดเลย แต่การใช้คำพูดในการสื่อสารก็ไม่อาจปฏิเสธโวหารหรือคำพูดของชาวโลก จึงอาจจะพูดว่าสร้างเหตุหรือเจริญเหตุ หรือทำเหตุ อบรมเหตุเป็นต้น แต่ความเป็นจริงแล้วไม่มีใครสร้าง ไม่มีใครเจริญ ไม่มีใครทำ มีแต่ธรรมะที่เกิดขึ้นเป็นไปเท่านั้น สำคัญที่ความเข้าใจถูกเห็นถูกจริงๆว่าเป็นธรรมะที่มีจริง ดังนั้นการตั้งต้นในการฟังในการศึกษาให้เข้าใจว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริง แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ย่อมเป็นประโยชน์เกื้อกูลตั้งแต่ต้น เมื่อได้ฟังได้ศึกษาต่อไปด้วยความเป็นผู้เห็นประโยชน์ไม่ประมาทในแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ความเข้าใจถูกเห็นถูกก็จะค่อยๆเจริญขึ้นไปตามลำดับ และที่สำคัญแต่ละขณะนั้นก็แสดงถึงความเป็นอนัตตาอยู่แล้ว คือไม่มีใครทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นไปได้ หาความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนในธรรมะแต่ละหนึ่งไม่ได้เลย จบภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ อนัตตธัมมะ หมายถึงสิ่งที่มีจริงที่เป็นอนัตตา ชมรมบ้านธรรมะ มสพ.สมาชิกเลขที่ 867 วันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2566